สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่าเพื่อนภาษาฝรั่งเศสค่ะ สำหรับในคลิปนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศส เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับชุดเครื่องนอนนะคะ ชุดเครื่องนอน มีอะไรบ้าง ชุดเครื่องนอน ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า La literie La literie แปลว่าชุดเครื่องนอนนะคะ ทีนี้ถ้าจะเป็นคำศัพท์ที่ให้ดูเป็นกิจลักษณะนะคะ La literie de ma chambre ก็คือชุดเครื่องนอนในห้องนอนของฉันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคำนำหน้าคำนาม ถ้าคำนามนั้นเป็นเพศชาย เราก็จะใช้ un le หรือ du ถ้าคำนามนั้นเป็นเพศหญิง เราก็จะใช้คำว่า une de de la นะคะ ทีนี้เรามาฝึกออกเสียงกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับชุดเครื่องนอนกันนะคะ การฝึกออกเสียงให้สังเกตรูปปากนะคะ แล้วก็สังเกตการฟังค่ะ พยายามอย่าจดคำอ่านเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าการออกเสียงระหว่างภาษาไทยกับภาษาฝรั่งเศสจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ทั้งหมด สิบเอ็ด คำ ให้เรียงลำดับนะคะ จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ อ่ะ ข้างล่างขึ้นไปข้างบนคืออะไรนะคะ คำแรกก็คือคำว่า un sommier de lit Un sommier de lit อันนี้ก็เป็นฐานรองที่นอนนะคะ สังเกตว่าจะมีฐานเป็นขาขาตั้งนะคะ สี่มุม ตามรูปค่ะ ดูรูปประกอบไปด้วยนะคะ ฐานรองที่นอน un sommier de lit ค่ะ เป็นเพศชายนะคะ เลยใช้ un อันที่สอง un matelas un matelas un matelas matelas แปลว่าที่นอนนะคะ หรือฟูกค่ะ อันที่สามนะคะ un sur matelas un sur matelas ก็เป็นแผ่นรองกันเปื้อนที่นอนค่ะ อันที่สี่นะคะก็คือ un drap un drap เป็นผ้าปูที่นอนค่ะ อันที่ห้านะคะ une couette une couette ถ้าอ่านเร็วๆก็จะเป็น une couette ต่อไปลำดับที่หก une housse de couette une housse de couette อันนี้จะเป็นปลอกผ้าห่มนะคะ ลำดับที่เจ็ด Un traversin un traversin อันนี้ก็คือหมอนข้างค่ะ อันที่แปด une taie de traversin une taie de traversin ก็คือปลอกหมอนข้างค่ะ ลำดับที่เก้านะคะ Un oreiller un oreiller ทีนี้ถ้าเวลาเราอ่าน จะมีการเชื่อมเสียงด้วยนะคะ ก็อ่านว่า un oreiller un oreiller แปลว่าหมอนนะคะ ทีนี้มีวิธีการจำด้วย มันจะเหมือนกับคำว่าหูนะคะ oreille oreiller เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนเราจะเอาหูแนบกับหมอนนะคะ อันนี้เป็นวิธีการจำของพี่ตีนะคะคำที่สิบนะคะ une taie d'oreiller une taie d'oreiller ก็คือปลอกหมอนค่ะ อันสุดท้ายนะคะ un couvre-lit un couvre-lit ก็คือผ้าคลุมเตียงค่ะ และนี่ก็เป็นชุดเครื่องนอนนะคะที่พี่ตีรวบรวมมา ถ้าเกิดว่าท่านใดมีชุดเครื่องนอนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ